ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ <coughs> เพื่อนคลิปนี้มาดู ที่เพื่อนขอมา เป็น แต้มร้อยแต้มร้อยหน่วยนั้นเพื่อนนะ <coughs> แต้มร้อยหน่วย แต้มร้อยหน่วยผมเอาหลักหน่วยสูตรนี้มามาทำเป็นแต้มร้อยหน่วย แล้วก็ ไปดูแต้มร้อยหน่วยอีกทีนึง เอาหลักหน่วยสูตรนี้มามาจับด้วยแต้มร้อยหน่วยนั้นเพื่อนนะ เพราะหลักหน่วยเราจะได้ไปสองสูตรได้เอ่อได้สูตรนี้แล้วก็ได้สูตรที่ว่าหลักหน่วยข้ามปีของเราเพื่อนๆก็ไป เลือกกันว่าจะเอาหลักหน่วยตัวไหนก็เลือกเอานั้นเพื่อนนะเผื่อหลักหน่วยสูตรนี้มันเข้า แต่สูตรที่ผ่านมานี่เออสูตรไอ้ที่จะให้เพื่อนดูอยู่นี่งวดที่ผ่านมาเข้าสามตัว งวดก่อนหน้านู้นก็มาสองตัวบน อ่ะ ก่อนก็ดูแนวทางของเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ <coughs> อ่ะ ดูหลักหน่วยนะเพื่อนนะผมจะให้ดูตอนปลายเลยไม่ต้องไปดูนี่หรอกเพราะว่าสูตรของเราเดินมา งวดนี้งวดที่หนึ่งปีนั้นเพื่อนนะ งวดที่หนึ่งปี งวดที่หนึ่งปี หลักหน่วยสูตรนี้ ลงไปหน่อยนึง ดูตอนนี้เลยเพราะว่ามันเดินมา นั่นอยู่แล้ว นี่ สองงวดสุดท้ายเลยเพื่อนจะเราไปดูเราไปคุยกันตรงแต้มร้อยหน่วยอีกทีนึง เราจะไปคุยกันตรงแต้มร้อยหน่วยนู่นแล้วว่าหลักหน่วยนี่ก็ เดินมาเป็นงวดนี้เป็นงวดที่หนึ่งปีนั้นเพื่อนนะงวดที่ยี่สิบสี่ งวดที่หนึ่งปีเขาจะเข้าไหมหลักหน่วย ถ้า หลักหน่วยสูตรนี้เข้า ก็ตัวไหนจะเป็นหลักหน่วยแล้วก็ไปคัดด้วยแต้มอีกทีนึง งวดก่อนนะนุ่นเพื่อนๆเนี่ยมาสองตัวได้หลักสิบด้วยเลขหกไม่มา งวดที่ผ่านมามาสามตัวได้หลักร้อยได้หลักสิบ หลักหน่วย มางวดนี้เพื่อนๆว่าตัวไหนจะมาเป็นหลักหน่วย ตัวไหนจะเป็นหน่วยอยู่นี่ ตัวไหนจะเป็นหน่วยอยู่นี่เพื่อนลองดูดิว่าตัวไหนจะเป็นหลักหน่วย เสร็จแล้วเราจะไปดูที่แต้ม แต้มร้อยหน่วยเรา สองสูตรโชนนั้นเพื่อนนะ แล้วก็เอาหลักหน่วยตัวนี้ตั้งแล้วก็จับด้วยแต้ม ตัวไหนที่ว่าเป็นหลักร้อยเพื่อนก็ลองเลือกเอา อ่ะไปดูแต้มร้อยนั่นเลยเพื่อนว่าเพื่อนก็ดู หลักหน่วยนั้นเพื่อนนะหลักหน่วยเรา สาม สามเจ็ดตัวนั้นเพื่อนนะเจ็ดตัว หลักหน่วยเราเจ็ดตัว เอาไปชนกับหลักหน่วย เดินข้ามปีเราอีกทีนึงเพื่อนๆก็จะเห็นตัวเด่น ไม่กี่ตัว เพื่อนก็คัดเอาไป อ่ะ ไปดูเลยเพื่อน แต้มร้อยหน่วย แต้มร้อยหน่วยผมก็ว่าให้ดูตอนจบเลย อ่ะ ดูนี่เลยสูตรยาวๆของเราเนี่ยเพื่อนเนี่ยผม เพื่อนไม่ขอมาผมไม่ให้ดูนั้นเพื่อนนะช่วงที่ผ่านมา ผมก็เอาไว้ดูคนเดียว แต้มสาม งวดที่ยี่สิบนั่นเพื่อนนะงวดที่ยี่สิบ งวดที่ยี่สิบเอ็ดแต้มเจ็ดแต้มเจ็ด งวดนี้แต้มหก สูตรนี้จะเข้าหลักร้อยด้วยนะเพื่อนนะผมเอาหลักร้อยแล้วก็มาเขียนเป็น เพิ่มขึ้นไปเป็น หลายตัวให้มันได้แต้มร้อยหน่วยด้วย ฝั่งนี้มีแต้มร้อยหน่วยอย่างเดียวฝั่งนี้จะเข้าแต้มร้อยเอ่อเข้าเข้าหลักร้อยด้วยมีที่ไม่เข้าหลักร้อยมีงวดเดียวนั้นเพื่อนนะตั้งแต่เป็นสูตรมา ตั้งแต่เป็นสูตรมามีงวดเดียวที่ไม่เข้าหลักร้อยเลขห้าไม่มี เลขห้าไม่มี ทวนดูแล้วไม่ผิดเมื่อสูตรเขาเดินผิดงวดเดียวหลักร้อยเดินผิดงวดเดียวฝั่งนี้ได้หลักร้อยด้วยเข้าแต้มร้อยเข้าแต้มร้อยหน่วยด้วย เดินมาแต้มร้อยหน่วยเรายังไม่ผิดสองสูตรชน หลักร้อยผิดงวดเดียวถ้าเป็นหลักร้อยผิดงวดเดียว เพื่อนยังงงนั้นเพื่อนนะฝั่งนี้ มันจะเข้าหลักร้อยด้วยตัวหนึ่งเข้าหลักร้อยตัวหนึ่งเสร็จแล้วที่นี่ ก็จะเข้าแต้มร้อยหน่วยด้วยแล้วก็สองสูตรชนจะเห็นตัวเด่นแต้มร้อยหน่วย ถ้าเกิดว่างวดต่อไปเขาเดินต่อนั้นเพื่อนนะ หลักร้อย แต้มร้อยแต้มร้อยหน่วยนะแต้มหกหกกับศูนย์บวกกันได้หก หลักร้อยเลขหก ฝั่งนี้เป็นแต้มอย่างเดียวฝั่งนี้เป็นหลักร้อย มางวดถัดมา งวดที่ผ่านมาหลักร้อยเลขห้า แล้วที่นี่แต้มมันแต้มแปด แต้มแปดแต้มแปด แต้มแปดวงสีแดง แต้มแปดวงสีแดง แต้มแปด ห้าบวกสามเป็นแปด มางวดนี้ สองสูตรชนเลขมันหลายตัวเราก็เอาจับชนกันนั้นเพื่อนนะ ผมชนหลายตัวกว่านี้อีกเพื่อนชนหลายสูตรกว่านี้ประมาณสิบกว่าสูตรยี่สิบสูตรอ่ะผมทำอันนี้ผมให้เพื่อนดูไปแค่สองสูตรแต้มร้อยหน่วย หลักร้อยเข้า ไม่ได้ นี่ แต้มร้อยหน่วยเข้าแต้มแปดงวดที่ผ่านมา เลขห้าเขาเลขสามบวกกันแต้มแปดหลักร้อยเข้า งวดนี้หลักร้อยจะเป็นตัวไหนเพื่อนดูเลือกว่าว่าเป็นหลักร้อยตัวไหน แล้วงวดนี้เขาจะเข้ากี่ตัว ก็ลองดู ถ้าเป็นแต้มตัวชนนั้นเพื่อนนะ ก็จะมีมีหนึ่ง มีสามมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปด มีเก้า อ่ะเพื่อนดู ผมเขียนเป็นคู่โต๊ดร้อยหน่วยให้นั้นเพื่อนนะ เป็นคู่โต๊ดคู่ตรงอย่างที่เพื่อนทางทุ่งสงแกแนะนำมาว่าให้เรียกคู่ตรง ชุดตรง แต้มร้อยหน่วยนั้นเพื่อนนะสองสูตรที่ดูเมื่อกี้นี่สูตรฝั่งซ้ายกับสูตรฝั่งขวา สูตรฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่เลือกเอา ลงไปอีกยังไม่หมด สองสูตรข้างบนเพื่อนสูตรหนึ่งอยู่ข้างบนสูตรหนึ่งอยู่ข้างล่างนี่ผมเขียนไว้เผื่อ เผื่อว่า ขึ้นมาหน่อยนึง หมดพอดีไหม ไม่หมดเอาลงไปหน่อยนึง มันอยากให้มันตัวใหญ่เพื่อน อ่ะอ่ะนี่ได้แค่นี้พอดี แต้มร้อยหน่วยของเราสองสูตรนั้นเพื่อนนะสูตรหนึ่งข้างบน สูตรหนึ่งข้างล่าง สองสูตรซ้ายขวาเมื่อกี้นี่อันนี้คือหลักหน่วย นี่คือหลักหน่วย อ่า แล้วทีนี้ตัวชนนั้นเพื่อนนะ ตัวชนมันจะมีแต้มหนึ่ง แต้มหนึ่ง แล้วก็ มีแต้มสาม แต้มสี่แต้มห้าแต้มหกแต้มเจ็ด แต้มแปดแต้มหนึ่งไม่ได้จุด อ่า แต้มแปดสุดท้ายนั้นเพื่อนนะ เห็นไหมเพื่อนแต้ม มีแต้มหนึ่งที่ชน แต้มสาม แต้มสี่แต้มห้าแต้มหกแต้มเจ็ดแต้มแปด อ่ะ เต็มที่ขยายให้ได้แค่นี้เพื่อน เฉพาะแต้มตัวชนนั้นเพื่อนนะมีแต้มหนึ่งนั้นเพื่อนนะตอนแรกผมเขียนติดกันที่นี่ถ้าวงเพื่อนๆว่าจะมองไม่เห็น เลยว่าให้วงให้มันให้ให้เห็นตัวเลขหน่อยผมก็เลยเลยขยับลงมา แต้มหนึ่งนั้นเพื่อนนะ โซนสองสูตร แต้มสาม แต้มสี่ แต้มห้า แต้มหก แต้มเจ็ด แต้มแปด แต้มเก้า ตัวไม่ชนนั้นเพื่อนนะตัวไม่ชนมีแต้มศูนย์ แต้มแต้มสองผมยกมาไว้ตรงนี้ แต้มศูนย์กับแต้มสอง มีสูตรเดียว เพื่อนชอบนี่ก็ไปเขียนเพิ่มอีก อาจจะมาแต้มศูนย์นั้นเพื่อนนะเหมือนกับงวดที่ผ่านมาผมก็อยากแต้มร้อยหน่วยเออแต้มร้อยสิบไว้ มาตัวขยักไว้เลย แล้วมาเขียนย้อนหลังมาอีกหลังจาก ทำให้เพื่อนดูแล้วมาเขียนย้อนหลังมันก็มาเข้าตัวย้อนหลังนั้นเพื่อนนะตัวที่ว่ามาเขียนนี่อีก หลักหน่วยนั้นเพื่อนนะหลักหน่วยเขียนตามแต้ม หลักหน่วยเลขสอง เลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้ายาวลงมา ยาวลงมาทั้งหมด สองอะไร สองอะไรได้หนึ่ง สองอะไรได้หนึ่ง สองอะไรได้ อ่าสองอะไรได้หนึ่ง อ่าแล้วก็สาม สามอะไรได้หนึ่งผมมาเขียนอย่างเงี้ยเพื่อนเขียนตามแต้มทุกนี่เลย เพื่อนชอบแต้มไหนเอาไป ชอบแต้มไหน คือหลักร้อยนั้นเพื่อนนะ เพื่อนเพื่อนก็เอา หลักสิบมาใส่นั้นเพื่อนนะทุกเอกเลยนะ ชอบชุดไหนเอาไปนั้นเพื่อนนะ เห็นอย่างนี้ หลักสิบมาใส่ ชอบชุดไหนเพื่อนเอาไป เต็มเก้าเก้าเก้าไป เขียนให้หมดทุกนี่แล้วเพื่อนชอบชุดไหน เอาหลักสิบใส่ให้ให้นี่นั้นเพื่อนนะชอบหลักสิบหรือเพื่อนๆชอบหมดทุกหลักนี่ทุกตัวนี่ก็เอาไปนั่นเพื่อนนะหลักสิบใส่ใส่เข้าไปหลักสิบได้หลักสิบตัวเดียวใส่เข้าไปเลย ถ้าได้หลักหน่วยตัวตัวเดียวเพื่อนก็เลือกเอา หลักหน่วยเพื่อนได้มาตัวไหนในใจเพื่อนแต่ละคนมีสูตรกันทุกคนอยู่แล้วทุกวันนี้ มีกันมีทุกมีกันมีสูตรกันอยู่แล้วดูทุกช่องเขาจดสูตรเขาไว้เพื่อนก็ดูเอาว่าตัวไหนที่จะเป็นหลักหน่วยเพื่อนชอบตัวไหน หลักหน่วย ชอบศูนย์เก้าศูนย์อย่างนี้ไหมเอาหลักสิบมาใส่ นี่ชอบหนึ่ง เอา หลักสิบมาใส่นี่ก็ได้ตรงๆที่ผ่านมามันเข้าตรงๆนั้นเพื่อนนะเข้าตรงๆเลย อ่าแล้วต่อไปจะเข้าหรือเปล่าเพื่อนลองดูถ้าเพื่อนชอบ แต้มศูนย์เพื่อนก็ไม่เอาสองอะไรได้แต้มศูนย์ก็เอาแปดมาใส่นั้นเพื่อนนะ อ่าแล้วก็ชอบหลักหน่วยสามอย่างนี้เพื่อนก็เอาอะไรสามอะไรให้ได้ก็เอาเจ็ดมาใส่ อ่าถ้าเกิดว่าชอบหลักหลักหน่วยสี่เพื่อนก็เอาอะไรเอาหกมาใส่ให้ได้สี่ ชอบหลักหน่วย ตัวเจ็ดเอาอะไรมาใส่ให้ได้ให้ให้ได้ แต้มศูนย์เนี่ยเพื่อนก็เอาสามมาใส่ อ่า อย่างตัวนี้ก็เหมือนกันเพื่อนก็ไปเขียนเพิ่มขึ้นอีกสองแถว อ่ามันจะตัวไหนจะมานั้นเพื่อนนะ ก็ลองดู มันมันเข้ามาเป็นปีแล้วเพื่อนเป็นปีแล้วถ้าทำลักษณะนี้มันเข้ามาเป็นปีแล้วที่นี่เรามาเพิ่งมาเริ่มทำกันสูตรมันเดินมาอย่างนี้แล้ว อ่า สูตรมันเดินมาอย่างนี้ลองเพื่อนเราลอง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 ไปเปรียบเทียบดูว่าเพื่อนชอบมันมีตัวไหน เพื่อนดังบางประยิน ได้หกกับเจ็ดมาเพื่อนก็เลือกดูว่าหกกับเจ็ดก็มีคู่นี้เพื่อนเนี่ย หกกับเจ็ดก็คู่นี้เจ็ดก็คู่นี้เจ็ดตัวเดียวก็คู่นี้ชอบเจ็ดตัวเดียวก็เอาไป ชอบเจ็ดสองตัวนี้ก็เอาไปชอบเจ็ดตัวนี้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 เอาไป อ่า เจ็ดจะอยู่หลักไหนเพื่อนก็ดูเอา แปดจะอยู่แต้มไหนแปดจะอยู่หลักไหนเพื่อนก็ดูเอา หนึ่งเด่นหรือสองเด่นอ่าหนึ่งเด่นก็มีเด่นนี้ สองเด่นก็อยู่นี่ สองเด่นอยู่นี่ หนึ่งเด่นอยู่นี่หนึ่งเด่นอยู่นี่ เพื่อนชอบเอาไปมันจะอยู่ตรงแนวไหน หนึ่งจะมาหลักร้อยไหมก็เพื่อนก็ลองลองเปรียบเทียบดู หลายๆสูตรอ่ะ ท้ายสุดสุดท้ายก็ขอให้เพื่อนโชคดีกันทุกคน เอาไปดูว่าเพื่อนชอบหลักร้อยตัวไหนนั่นเพื่อนนะชอบหลักร้อยตัวไหนเอาไปใส่ ชอบหลักร้อยตัวไหน ชอบหลักร้อยเก้าเพื่อนก็เก้ามีเก้าอะไรบ้าง เก้าอะไรบ้างก็มีเก้า เก้าสองชอบไหมเก้าสี่ชอบไหม ต่อไปเก้าอะไรอีกเก้าเจ็ด เก้าอะไรอีกเก้าก็มีเก้าอยู่แค่นี้ เก้าแปด อ่าสอบตัวไหน อ่าสอบเจ็ดเจ็ดสี่ หกสี่ เอ่อไอหกเจ็ด เจ็ดเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดสองเจ็ด หนึ่งเจ็ดชอบไหมชอบตัวไหนเพื่อนเอาไป มันต้องเข้าชุดหนึ่งนะเพื่อนว่าผมว่าอยู่นี่มันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเข้าเพราะว่าเราทำหลายตัว แต่เรา ผมว่าผมในใจของผมผมมีชุดเดียวแค่นั้นไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าชุดเดียวเนี่ยเพื่อน ผมทำไว้เอาแต้มจับเอาแต้มสองตะบนจับเสร็จแล้ว ผมว่า ลักษณะเนี้ยถ้าเกิดว่าอย่างชุดนี้นะด้วยนะเปรียบเทียบไม่ใช่ชุดนี้จะมานะ หรือเขาเอางวดหน้าอาจจะมาหรือเปล่าไม่รู้นี่ถ้าเราก็เอาแต้มสองตะบนมาจับ แต้มสองบนจับแล้วก็ คัดด้วยแต้มสามตัวบนอีกทีนึงคัดด้วยแต้ม ร้อยสิบกันอีกนึงมันเข้าไหม อ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่เข้ามาชมมาติดตามฝากกดติดตามหวยไทยด้วยนะเพื่อนนะหวยไทยเขียนมือ หวยไทยเขียนมือเขียนสวยได้แค่นี้แหละเพื่อนเพื่อนไม่ต้องคอมเมนต์ว่าว่าสวยนี่หรอก ผมรู้ว่าลายมือของตัวเองเป็นยังไง แต่ก็พอดูได้นะเพื่อนนะพอดูได้พอเป็นตัวเลขอยู่ คนบางคนก็ไม่เคยเห็นลายมือนี่ก็อาจจะงงหน่อยนึงอ่าก็ ก็ ไม่ค่อยดูไปลายมือแต่ละคนไม่เหมือนกันนั้นเพื่อนอ่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตาม ฝากติดตามหวยไทย เขียนมือครับสวัสดีครับ